สองใบนี้นะครับผมเพาะไว้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสี่ นะครับ ส่วนสามใบนี้นะครับผมเพาะไว้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ นะครับ และมาวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ มาอัปเดต สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอัปเดตนะครับ ไข่บอนกระดาษด่างของผมที่ได้ทำการเพาะไว้นะครับ ทั้งหมด ห้า ใบนะครับ สองใบนี้นะครับผมเพาะไว้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสี่ นะครับ ส่วน สาม ใบนี้นะครับผมเพาะไว้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ นะครับ และมาวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับ เนื่องจากมีบางต้นนะครับที่ยอดทะลุอับแล้วนะครับ นี่โตไวมากนะครับ เวลายังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ การโตไวไม่ได้ขึ้นอยู่กับสูตรดินเสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของไข่ของบอนกระดาษด้วยนะครับ และอันนี้ลุ้นทั้งหมด ห้า ใบนะครับ ห้า ใบนี้ก็น่าจะเป็นเขียว ซะส่วนใหญ่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยต้นน่าจะเป็นสีเขียวไม่มีลายเลยครับ ถ้าต้นที่เป็นด่างครับ ส่วนมากเขาจะมีลายขึ้น แต่ยังไงก็ต้องมาลุ้นนะครับ มาลุ้นกันใบต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต้องลุ้นประมาณสักใบสองใบสามนะครับ ถึงจะรู้ว่า จะด่างหรือว่าจะ เขียวกันแน่นะครับ เราจะรู้เลย ทั้งหมด ห้า ใบนี้นะครับ วันนี้ผมต้องมา แยกนะครับ แยก แยกอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าอาจจะมีบางต้นที่แทงขึ้นมาไม่สะดวกเนื่องจากฝาอับมันจะปิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องแยกออกมาอบนะครับ แต่ละต้นอบใส่แก้วนะครับ ผมจะเอาใส่แก้วแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็หล่อน้ำไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาอบกันนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มจากต้นแรกเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากต้นใหญ่สุดนะครับ นี่ ก็ฉีดน้ำไปนิดนึง อ่า ฉีดไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้องเขาเน่านะครับ ตอนนี้น้องเขาไม่เน่านะ ก็อบไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะใช้เป็นถุง อันนี้หนึ่งใบนะครับ ใช้ถุงอบแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังวงรัด นะครับ เสร็จแล้วอบง่ายๆหนึ่งใบนะครับ ไปใบที่สองกันเลยครับ ผมก็จะใช้ฝาแก้วเหมือนเดิมนะครับ อ่า ส่วนพวกใบที่สองเนี่ย ผมก็จะใช้แก้วเดิมนะครับ แก้วที่เคยอบ ต้นบอนกระดาษด่างไว้เมื่อ อี พี ก่อนหน้านี้ครับ ผมก็จะเอามาใช้นะครับ ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ เป็นพลาสติกเนาะ เราก็ใช้ได้หลายๆครั้งนะครับ ใช้ได้เรื่อยๆเลย ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะครับ สามารถใช้ได้ตลอดนะครับ เราอบแบบนี้เลยนะครับ ใส่ไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่นะครับ เราปิดๆนิดนึงนะครับ อ่า ก็ฉีด ทางนี้นะครับ การที่น้องเขาจะโตไวนะครับ ไม่ใช่ อยู่แค่ สูตรดินอย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นด้วย เช่น ความสมบูรณ์ของไข่แล้วก็ขนาดของไข่นะครับ ขนาดของไข่บอนกระดาษนั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับ ปัจจัย เหล่านี้ด้วยนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่สูตรดินนะครับ สูตรดินเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของการเจริญเติบโตไวนะครับ แต่ถ้าส่วนที่จะโตไวที่สุดได้แก่ตาหน่อนั่นเองนะครับ ตาหน่อจะโตไวมากนะครับ แป๊บเดียวโตแล้วนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมอบไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาเข้าไปไว้ในร่มนะครับ และมีแสงแดดลำไรพอนะครับ ครับผมสำหรับคลิปตอนนี้นะครับ ผมก็มาอัปเดต แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนวัส เปลี่ยนที่อบให้น้อง เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราไปพบกันอีกทีนะครับ ตอนที่น้องเขามีใบโตเรียบร้อยดีกว่านะครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปรอรับชมตอนต่อไปตอนที่น้องเขาโตกันเลยนะครับ โอเคครับ และมาวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ห่างจากวันที่ผมเอามาแยกลงแก้วนะครับ หก วันนะครับ วันที่ผมเอามาแยกลงแก้วเนี่ย วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ก็ผลปรากฏออกมาก็เป็นเขียวหมดทุกต้นเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่มีรอยด่างแม้แต่นิดเดียวนะครับ เป็นใบสีเขียว เข้มทุกใบเลยนะครับ ไม่มีด่างเลยนะครับ ก็แต่ว่าต้นก็โตสมบูรณ์ดีนะครับ สมกับ การอัปเดตนะครับ สูตรการเพาะบอนกระดาษด่างให้โตไวลำต้นสมบูรณ์นะครับ ก็โตไวจริงลำต้นสมบูรณ์จริง แต่ว่าไม่มีต้นด่างเลยนะครับ <laughs> สำหรับไข่ชุดนี้นะครับ ก็สามารถส่งเคลมได้นะครับ พอดีว่าเราซื้อกับทางร้านมาใน ในกรณีที่ถ้าไม่ด่างสามารถเคลมได้ก็คือเขาประกันด่างนั่นเองนะครับ ก็ในกรณีนี้เป็นเขียวหมดนะครับ เราสามารถส่งเคลมใบใหม่ได้นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวจะไปส่งเคลมนะครับ แล้วก็ พอส่งเคลมมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำการเพาะไข่ใหม่ แล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมใหม่อีกครั้ง วันนี้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมก็เพื่อเห็นว่านะครับ การลุ้นบอนกระดาษเนี่ย มันมีโอกาสที่จะออกเป็นเขียวแล้วก็เป็นด่างนะครับ ถ้าแย่หน่อยก็เป็นด่างหมดนะครับ ถ้าโชคดีมากๆก็เป็นเขียวอ่ะ ถ้าแย่หน่อยก็เป็นด่าง ถ้าแย่หน่อยก็เป็นเขียวหมดเลยนะครับ แต่ถ้าดวงดีหน่อยก็เป็นด่างทั้งหมดนะครับ หรืออาจจะดีบ้าง ไม่ดีบ้าง อาจจะด่างบ้าง ไม่ด่างบ้างก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น อ่า เป็น เป็นรอบที่แล้วนะครับ เป็นรอบ อี พี หนึ่ง นะครับ เป็นไข่รอบ อี พี หนึ่ง ที่ผมได้ ทำการเพาะไข่ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ด่างสวยสมบูรณ์นะครับ อี พี หนึ่ง นะครับ อ่า ชุดนี้เป็นชุด อี พี หนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้เป็นชุด อี พี หนึ่ง นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ต้นที่มีความเขียวเยอะจะโตไวกว่านะครับ เห็นไหมครับ ต้นที่มีความเขียวเยอะจะโตไวกว่านะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอนะครับ การอัปเดตนะครับ ไข่บอนกระดาษด่างที่ผมได้เพาะไว้ทั้งห้าใบมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ สามารถนำสูตรการเพาะนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันทำให้ไข่บอนกระดาษด่างโตไวและเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางเยอะนะครับ ถ้าทำอย่าง อี พี หนึ่ง เนี่ยในการเพาะสแฟกนัมมอสหรือการเพาะโดยใช้ขุยมะพร้าวเนี่ย เราต้องเอาไป เราต้องนำน้องนะครับ ไปใส่วัสดุปลูก อีกหนึ่งครั้งหลังจากที่หน่อเขาแทงนะครับ แต่ในกรณีนี้ก็คือปล่อยไว้ยาวๆจนใบเขาออกได้เลยนะครับ พอใบออกหนึ่งใบเนี่ยเราก็ปล่อยไว้ข้างนอกแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ไว้กับต้นไม้ใหญ่อื่นๆได้เลยนะครับ ก็ ปล่อยไว้แบบนี้ได้เลย แล้วก็มีสแลน มีพยางใส่นะครับแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ